ค่ะตั้งแต่ได้อะไร
เชิญครับ
แล้ว
เอาจะอุ้มใครกันแน่ตอนนี้โอ้ย
ทีละคนค่ะทีละคนเอาไปเอา
นี่คืออุ้มตุ๊กตาสองตัวนี้ตุ๊กตาตัวนี้มันมูลค่ากี่บาทเนี่ย ปึ๊บ ไอจ้าร้านไหนจ้า ที่บอกครับ
ฤดูกาล
ราโบติ ทางไหนคะทางนี้ค่ะลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับคนสวัสดีจ้าก่อนแล้วลูกสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าสวยก่อนจ้าสวยครับผมก่อนครับผมหล่อยัง
สวัสดีค่ะ ไปครับ
ไปเร็วๆมัมมัมมัม
จับมือไหม
ไปทานข้าวกันค่ะ
เอาลูกมา จับมือใคร จับมือพ่อไหม
จับเลยได้ไหมคะ จับเลยได้ไหมคะ จับได้ไหมคะ
เคยเห็นการเรียนหรือไม่เคย
คะ
เคยเห็นการเรียน
ไม่เคยเห็นแต่เห็นแต่ในเฟซ
ไม่เคยเห็นอ่ะ อืม
เห็นแต่ในเฟซ วิจับได้ด้วยอ่ะ
เราก็เหรอบ๊อบ
นี่วันนี้ชุดนี้เลยเหรอคะ
ไม่ อีกชุดนึงเปลี่ยนไปแล้ว วิมีอะไรด้วยมีที่เล่นด้วย
มีของเล่นด้วยที่นี่
โอ้มีหมองเด่นชอบตัวนี้ คุณโน้ตไปพัทยา
ใช่ใช่
พาลูกไปเที่ยวอะไรไม่ไปเที่ยวไปเที่ยว
ที่มาแล้ว ไปเที่ยวไปเที่ยว
ร้านไหน
ดังต้นไม้น้อยๆที่รอคอยแสงตะวัน เปรียบเหมือนดังตัวฉัน จะฝ่าฟันให้ถึงจุดหมาย บนเส้นทางเดินระหงระเหินแม้ไกลปลายทาง กับหัวใจที่ยังเปราะบางเปลี่ยนด้วยความหวังใจสั่งต้องรอ ก้าวเดินบนทางฝัน สักวันคงจะได้ดี ลูกชายของพ่อคนนี้ จะเอาดีให้พ่อ จะอดจะทนต่อคำว่าจน จะไม่ยอมท้อ จะเก็บออมคำว่ารอเปลี่ยนคำว่าท้อให้เป็นแรงใจ จะเอาดวงตะวัน มากลั่นความฝันให้กลายเป็นจริง จะเอาคำว่าแพ้ไปเก็บไปทิ้งให้ห่างใจตัวเอง ดาวที่อยู่แสนไกลจะเก็บ